เขาหา อธิบายให้พี่ฟัง
อธิบายก่อนนี่แหละอธิบายมา เอาไปไหนล่ะ
แล้วเรา
ต้องย่านเอา
เธอหาพี่ดอนเนาะ
บัวขอทำทาทู่ซื้อ จะไป
เอา
มาพี่ผมจะรีบไปธุระอยู่ครับ
อธิบายด้วยเดี๋ยวเมื่อกี้อธิบายแล้วก็
มา
เข้ากลุ่ม
เร็วๆพี่ผมจะไปธุระผมอยู่ตรวจ
อธิบายได้อธิบายได้ จะไลฟ์จะถ่ายอะไรแล้วแต่เขา
มา
ว่าเรามีโครงการการรับรองใหม่
ครับ
เอ็กซเรย์เข้ากลุ่ม นะเขามีโครงการ
ไป
โครงการ
ตรวจโรงพยาบาล
แล้วก่อนที่จะตรวจขอบันทึก ตรวจผมก่อน
เขาไม่มีการจับกลุ่มครับ
ไม่ใช่จับกุม
เขาเอ็กซเรย์เฉยๆไม่มีการจับกลุ่มเท่านั้น
โอ้
มีค่าย นะไม่มีการจับกลุ่ม ให้เข้าใจตรงนี้มันมีโครงการของเขา
ผมรู้อยู่ว่าโครงการก่อนที่จะตรวจเนี่ยต้องมีใบเซ็นรับเอกสารก่อนที่จะรับการตรวจต้องมีการเซ็นให้ผมเซ็นก่อน
ไม่อะไรของคุณ
อ้าวแสดงว่าพี่ตรวจที
ไม่ได้เกี่ยวตัวนั้น
โอ้
อันนั้นตรง
เป้าหมายพี่
มันคนละ
อะไรนะพี่
กันแล้ว
พี่คือตรวจโรงพยาบาลไหม
ไม่ใช่ตรวจโรงพยาบาลกันนี่คือว่าตรวจพื้นฐาน
ไม่มี
ขออนุญาตถูกต้องครับพี่
ถูกต้อง
อ๋อพี่แสดงว่า
โครงการ นายเขาจะอธิบายให้ฟังคือโครงการเข้าบำบัดเขาไม่มีการจับกุม
อันนี้เขาหวังดีนะพี่เขาไม่ได้ว่าจับไป
เขาไม่ได้จับ
ตามที่พี่ว่านะ
ไม่ใช่ ผมไม่ได้ซีเรียสนะตรวจเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสเลยแต่ต้องทำให้ถูกต้องไงนะครับใช่ไหมครับ
เข้าใจ
เออ
เข้าใจมันเป็นโครงการของ
อ๋อ
เขาไม่ได้จับอะไรคุณ
เอาพี่ชายเชิญครับถ้าตรวจถ้าผ่านก็
ตรวจเลยครับ
ให้ผ่านเข้าโครงการแค่นั้นพี่
ได้อะไรผมไม่ได้รับผิดชอบนะทีนี้พี่ลองไปเชียร์กันเองนะ
จับคุณจับอะไรคุณเนี่ย
ผมไม่ได้กลัวว่าตรวจเยี่ยวผมไม่ได้กลัวเลยแต่ต้องทำให้ตรวจไงใช่
เข้าใจ
อธิบายให้พี่เข้าใจไง
มาพี่มาโอ้ ถ้าพี่แจ็คมาอีกรอบโดนแน่
ไม่เอาให้เขาตรวจถ้าผ่านก็กลับถ้าไม่ผ่านก็เข้าโครงการแค่นั้นพี่
มา อ่ะจับไว้ นี่แหละที่
เอาที่เยี่ยวตรงนี้เหรอ
ก็จังว่าเลยแหละมัน
เขาโดนจับไปไหนอ่ะ
ใคร
เขาโดนจับไปไหนที่ว่าโดน
พวกผมไม่โดนแต่ตำรวจอะโดนครับ
โดนจับไปไหนหมายถึงเรื่อง
เรื่องอันเนี้ยผมต้องให้ส่งให้ลูกพี่ผมจะเข้าไป เจรตำรวจ
โอเค
เพราะว่าก่อนจะตรวจเนี่ยต้องมีเหตุแจ้งอะไรผมก่อนไง ก่อนจะตรวจต้องมีบัตรเอกสารแบบปปสให้ผมด้วย ไม่ใช่บวกนี้ไม่ใช่
เราจะตรวจไหมนะ
ตรวจผมตรวจอยู่แล้วผมไม่ได้ซีเรียสเลยการตรวจเนี่ย
เออก็ไปขี่ดีจะได้กลับบ้านพี่ไป
เชิญเลย ตั้งได้เลย
เปิดแคมราผมไหมครับโอ้วันนี้ก็ต้องไปนี่ไม่ต้องไปนี่
รอนี่พอ
คุณอยากดูอ่ะ เปิดอยู่แล้ว
ต้องทำให้ถูกนะครับ
ไปแต่ว่าเขารับรองอยู่แล้วไปทัวร์
ทายครบอย่าทายสั้นทายครบเลย
ผมเปิดไว้อยู่แล้ว นะ
ไปมาไป
ผมไม่มีกระพริบมันคนละรุ่นอันนี้จัดซื้อจัดหาเอง
เดี๋ยวตรวจเสร็จขอบัตรประชาชนเข้าไปด้วย
โอ้ยผมไม่ได้ครับอันนี้ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้พี่
ให้ดูได้แต่ถ่ายไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ถ่ายครับแค่ดูครับ
เอาก็ขอดูพี่ผมว่าถ่ายยัง
เออก็นั่นไง
เอา
ถ่ายไหมถ่ายตำรวจให้
เหลือแล้วแต่ว่าเขาคนนี้อยู่แล้ว เขาอยู่ไหนแล้วเขาบอกเข้าใจน้องเจอเนาะ
โอ้บ่ได้เรื่องได้เล่าดิเดี๋ยวทำนี่แหละ ไหนพี่
เปิดฝาให้หน่อย เอ๊ะ พอเฮ้ยลองเปิดเลย
ไป โทรศัพท์เพื่อนนั่นเขาไปไหน
เชิญครับผ่านครับ
แต่เดี๋ยวผมยังไม่ได้กลับไปผมรอพี่เขาก่อน เดี๋ยวผมนั่งรออยู่นี่แหละเดี๋ยว
เอามาทิ้งก่อน
ขอบคุณครับ ผมไม่ได้กลัวหรอกพี่อยู่กลัวดิแค่